สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาดูปัญหาของเวฟร้อยสิบไอคันนี้กันนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะผมอยากให้พี่น้องดูไว้เป็นแนวทางนะครับ อย่าใจร้อนในการตรวจเช็ครถนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ รถคันนี้ผมได้ทำการประกอบเครื่องไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ จะสตาร์ทเครื่อง run-in ผลปรากฏว่าสตาร์ทติดยากนะครับ ติดแล้วนะครับ มีอาการเร่งไม่ได้เร่งไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ พี่น้องนะทีนี้เมื่อเราเจอปัญหาตรงนี้แล้ว สิ่งที่เราควรจะทำนั่นก็คือการเรียกดูโค้ดว่ารถคันนี้นะครับ ติดโค้ดหรือเปล่านะครับ มันติดโค้ดไหมนะถ้าติดโค้ดตรงไหนเราก็จะได้ตามไปแก้ไขแล้วก็ทำการลบโค้ดปัญหาก็คือเราเรียกดูโค้ดไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ในการที่เราเรียกดูโค้ดไม่ได้นั้นนะครับอ่ามันเป็นอย่างไรอาการเรียกดูโค้ดไม่ได้นะครับ หลายๆคนยังไม่เจอหลายๆคนเจอแล้วนะครับ พี่น้องนะอ่าทีนี้จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราเรียกดูโค้ดไม่ได้ ลบโค้ดไม่ได้ เราก็รีเซ็ตระบบไม่ได้เหมือนกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการเรียกดูโค้ดเราต้องหาแจ็คแดงให้เจอก่อนนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละสเต็ปนะครับอ่าแจ็คแดงจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันเลยนะรุ่นแรกๆจะอยู่บริเวณตรงสวิตช์กุญแจพันติดอยู่กับสายไฟรุ่นต่อมาก็มาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับ ก็จะอยู่กับแบตเตอรี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เมื่อกี้นะครับผมได้เอาสายไฟต่อเข้าไปที่แจ็คเรียกดูโค้ดนะแจ็คแดงนั่นแหละนะเอาสายไฟพ่วงเข้าไปที่คู่ด้านซ้ายมือนะครับ โดยปกติเราเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมันก็จะโชว์ติดค้างขึ้นมา หรือว่าโชว์กระพริบหรือว่าโชว์โค้ดขึ้นมานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ มันไม่โชว์โค้ดขึ้นมานะมันไม่โชว์โค้ดขึ้นมา แต่เราดึงเซ็นเซอร์ออกมาอย่างนี้นะพอเราดึงเซ็นเซอร์ออกมารถกลับติดโค้ดแบบนี้นะครับอ่ารถกลับโชว์โค้ดขึ้นมา พอเราเสียบกลับนะครับ พอเราเสียบกลับ ระบบไม่ยอมนะครับโชว์โค้ดขึ้นมานะครับ ระบบอ่าเหมือนกับว่าไม่จดจำปัญหาของโค้ดเลยนะครับอ่านี่เสียบกลับแล้วนะครับ เสียบกลับไฟดับเป็นปกติทั้งๆที่เราต่อสายเรียกดูโค้ดอยู่นะครับอ่าต่อกลับเปิดปิดสวิตช์กุญแจใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ฟ้องโค้ดขึ้นมานะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็จะลบโค้ดเนี่ยเราก็ลบไม่ได้ใช่ไหมอ่าลบโค้ดก็ลบไม่ได้รีเซ็ตก็รีเซ็ตไม่ได้ทำไงดีมันเกิดปัญหาจากอะไรล่ะทีนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหาที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เจอกันนะครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าว่ากล่องเพี้ยนกล่องพังเซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้พังนะครับอ่าเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาทำการไล่ตรวจเช็คระบบกันนะครับ ว่ามันจะเกิดปัญหามาจากอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆรถคันนี้นะครับอ่าสตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนหัวฉีดไปเป็นหัวฉีดของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สามารถสตาร์ทติดได้เร่งได้ขี่ได้ นะครับขี่ได้นะถ้าเป็นหัวฉีด เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะแต่ถ้าเป็นหัวฉีดเดิม ได้ไม่เกินห้าร้อยเมตรจะมีอาการวูบดับนะครับวูบสะดุดนะครับแต่ยังไม่ถึงกับขั้นดับนะครับทุกท่านนะนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับ มันมีความผิดปกติอยู่นะครับมันมีความผิดปกติเป็นอย่างมากดังนั้นนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงไหนบ้างเราจะได้ตามไปแก้ไข นะครับอ่าเมื่อทำการแก้ไขเสร็จเราก็จะมาทำการรีเซ็ตคืนค่า standard ของโรงงานเข้าไปนะครับแต่มันไม่สามารถทำได้ นะครับนี่ก็คือปัญหาที่ผมได้เจอในเคสนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรานะครับก็เอากล่องมาใส่นะครับเอากล่องใหม่มาใส่นะเห็นไหมมีกล่องอยู่กล่องนึงนะนะ กล่องใหม่มาใส่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเดิมนะมันไม่มีอะไรเกิดดีๆเกิดขึ้นเลยนะก็เหมือนเดิมนะครับอย่างน้อยเอากล่องไม่ตรงรุ่นมาใส่มัน มันมันก็ต้องโชว์โค้ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าถ้าไม่โชว์ นะครับ ถ้าไม่โชว์ก็คือไม่โชว์นะครับโดยปกติแล้วนะครับเอากล่องตัวนี้นะครับตัวแจ็คใหญ่มาใส่แจ็คเล็กเนี่ย รู้สึกว่ามันจะติดนะผมเคยทำคลิปไปมันติดแต่ว่าไฟโค้ดมันไม่โชว์นะ อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ทีนี้นะผมลองเอากล่องใหม่มาเสียบ มันก็อย่างว่าแหละกล่องมันไม่ตรงรุ่นมันก็ไม่สามารถ ให้ข้อมูลอะไรได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่นะครับเราก็ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสนะ ทีนี้เราก็จะมานะครับไล่ตรวจเช็คกันนะครับปัญหาที่เราควรจะทำนะครับปัญหาที่เราควรจะทำก็คือการวัดสายไฟความต่อเนื่องจากแจ็คแดงไปหากล่องนะครับจากแจ็คแดงไปหากล่องเราต้องวัดความต่อเนื่องของสายไฟนะครับถ้าเราเรียกดูโค้ดไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราเจอก็คือนี่เลยนะสายเรียกดูโค้ดขาดขาดตรงก้นแจ็คด้วยนะครับทีนี้พอมันขาดตรงก้นแจ็คก็งานเข้าสินะครับเพราะว่ามันไม่หลุดมาอ่าคล้ายๆกับว่ามันไม่หลุดออกมาจากกันเนี่ยนะมันก็เลยทำให้เราหลงทางนะครับทำให้ผมหลงทางอยู่พักใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะ ทีนี้นะครับเมื่อเราเจอปัญหาแล้วนะครับอ่าเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเราก็ตัดสองสายนั้นเลยนะตัดสองสายนั้นมาจ้ำเข้าด้วยกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสองสายตรงนั้นนะครับเราเอามาจ้ำเข้าด้วยกันแล้วทีนี้ เราก็จะทำการเรียกดูโค้ดนะครับเนี่ยนะเราจะตัดสายน้ำเงินกับสายเขียวมาจ้ำเข้าด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการเรียกดูโค้ดนะครับเอาแบบวิธีง่ายๆเอาวิธีบ้านๆนะครับพี่น้องนะอ่าถ้าเรามัวไปแกะแจ็คอ่าไปถอดพินอยู่โอ้ลำบากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เอารถไปขี่นะครับว่ามันจะปรับเปลี่ยนโหมดอีกไหม นะครับระบบมันจะมีปัญหาอีกไหมมันจะรวนไหมนะครับพี่น้องนะอ่าทีนี้นะครับก็ไม้ตายสุดท้ายแล้วล่ะนะก็คงต้องตัดนะครับพี่น้องนะเราก็ตัดแล้วก็เอามาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแบบนี้ เมื่อเราตัดสายไฟสองเส้นมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแล้วทีนี้เราก็สามารถเรียกดูโค้ดได้เลยนะครับเป็นปกติเลยนะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี รีบฟันธง ว่าเออกล่องเสียเซ็นเซอร์เสียนะครับอยากให้เช็ควัดสายไฟก่อนนะครับว่าสายไฟ นะครับมันเชื่อมต่อกันถึงกล่องหรือเปล่านะครับทุกท่านมันอาจจะขาดในก็ได้อันเนื่องมาจากอ่าสนงสนิมนะครับอย่าคิดว่าทองเหลืองทองแดงไม่เป็นสนิมอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะมันมีนะครับสนิมนะการกัดกร่อนของน้ำฝนนะครับน้ำไม่สะอาดนะครับทำให้สายไฟผุกร่อนได้นะครับอ่าอันนี้เราเรียกดูโค้ดแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการลบโค้ด นะครับอ่าในส่วนของวิธีการลบโค้ดนะครับเราก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมได้ทำคลิปไว้หลายครั้งแล้วนะครับสำหรับวิธีการเรียกดูโค้ดลบโค้ดนะครับรีเซ็ตปรับเปลี่ยนโหมดนะครับทุกท่านนะอ่าในเคสนี้นะครับ เราก็นะครับสามารถทำการเรียกดูโค้ดแล้วก็ลบโค้ดได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ที่แน่ๆนะครับรถมันก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของการขับไปแล้วรถเปลี่ยนโหมดอยู่นะครับพี่น้องนะอันเนื่องมาจากหนึ่งละ ลูกสูบเบอร์สองร้อยหรือว่าลูกห้าสิบสองนะครับแต่ว่าหัวฉีดตัวที่ใช้ในการเทสเป็นหัวฉีดเดิมติดรถนะครับ